พ่อจะขออยู่ในใจ ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซูเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชรได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่าง ห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหายเที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ลิเก
เป็นการแสดงของสุดยอดลิเกไทยยอดดวงใจของเอกคนรักเอกราชทีมงานของสองหนุ่มน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพมาถึงช่วงแก้รุ่งแก้เรืองสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วนะครับ เย้ มาค่ะของเราน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เอ้ยฮัทค่ะ มาแล้วจ้าใครมาจ้า ผมครับขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกซุปตาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
โอ้ด้วยทีมงาน รับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ เรา
เย้
ได้ ฟังและนำไฟฟ้า มาจากโลก
ลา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  ลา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  เราไม่รักกันเธอเขาแรงฟังเสียงจากใจ ฟัง
กราบขอบคุณสำหรับทางด้าน เสียงปรบมือจากพี่น้อง ที่มอบให้กับ ที่เวทีหน้ารางวัลหน้าเวทีไปครับ เราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจาก การแสดงและยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีพี่น้องชาววัดโบสถ์สามโคกมณฑลพี่น้องชาววัดโบสถ์หลวงพ่อโต และสำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานวิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียง เรียนซามูระการไฟฟ้า บ้านจำปาดงจังหวัดอ่างทอง ร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วพระเอกสอนรามน้องน้ำเพชร ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
ยังมีช้าแท้เต็มใจจะเสนอ ขอเรียนผู้เป็นเกียรติเข้าสู่การแสดง ในท้องเรื่อง
สลักร่างสร้างรัก
สวัสดีครับเอกไทยร่วมงานที่เกียรติของเราพร้อมกับเรียนในช่วงนี้เสนอสนอง
สำหรับฉากแรกจะพาพี่น้อง พบกับ ดาวร้ายปริญญาตรีนะครับ ดาวร้ายยกทัพ หรือว่าเลิศชัยรังเอง ภายหน้าเขาเป็นกำลังเองนะครับ ขอออกตัวนะครับท่านครับ เสียงวันนี้มันไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องที่ คอยดำรงชีวิตดูแลเจ้าลูกค้าของเรา พร้อมด้วยดาวร้ายพงศักดิ์ปริญญา
ชีวิตของราชมานพ อยากหาคู่คบคู่มิตรถึงแม้จะเป็น ความผิด ก็อยากจะคิด วางแผน เกิดมาเป็นคุณ พินาศเป็นชายชาติเชี่ยวชาญเป็นผู้นำทำงานต้องคิดการ วางแผน ทั้งแผนดีแผนชั่วต้องอยู่ในหัวสมอง องค์ราชมานพเจ้าน้อง เป็นหนุ่มขนองหนักแน่น องค์อัศนัยไกล เกลีย มีสิ่งเสียหลายส่วนทุกอย่างไม่ครบคิดทบทวน ว่าไม่สมควรตั้งแท่น สมควรลงรัก ปิดทองแล้วเอาเจ้าน้อง นั่งแทน ตามรถหน้าเพจไลฟ์สดไลฟ์สด จะได้ชมด้วยครับ พ่อหนุ่ม ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ ได้เสียงแห้งกันแล้วนะครับ ทางด้านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ นะครับสำหรับการเป็นข่าวที่ การก็ตกมาเพียงครับ
นะครับทางต่างวงไม่ดีนะครับไม่ได้ครับ ขอบคุณนะครับพงพักคงไม่มีวันนี้ติดฝน กระจายนะครับผมไม่มี เอามีก็ยังดีครับขอบคุณครับ ขอเวลานิดนะครับพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับมอบให้กับ ดาวร้ายน้องแชมป์และก็ดาวร้ายพงพัฒน์ คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโตสามโคกปทุม เชิญครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้ผีเสื้อไก่ผมจำหน่ายอยู่นะครับ โอ้โห เหรอ
ท่านลุง เจ้าไปที่ โย เจ้าพระราชมารบ ยกทัพมาทั้งสอง ฝีไม้ลายมือก็ดี แต่ทำไม ถึงไม่เคยทำการโยนกนคร ไปแต่ที่อันตราย เมื่อเปรี้ยงเหลือผา ทุกพลภาพ ฝีไม้ลายมือก็ไม่รู้ แต่ทำไมในที่อันตราย ถึงได้เป็นใหญ่แห่งโยนกนคร ที่มันเป็นเช่นนี้ หมายความว่า ไอ้ลูกฝ่ายซ้ายนั่นท่านลุง
หลานลุง ที่เจ้าต้องมีสภาพเช่นนี้เป็นเพราะเสด็จพ่อของหลานนั่นเองแท้ๆ ทั้งที่อัตนายน้อยเตี้ยเสียขาทุกพลภาพ แต่เจ้ายังหมายมั่นปั้นมือในอัตนายที่ขึ้นของราชแผ่นดินนี้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วงไป ตราบใดที่ลุงขุนพิราชคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ลุงจะหาทางผลักดันให้หลานของลุง ขึ้นเป็นใหญ่โยนนครนี้จงได้
ท่านลุงพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
มันก็หมายความว่าลุงมีแผนการที่ดีในใจแล้วนะสิ ตอนนี้ขุนโจรอินทราช ขุนโจรที่มีชื่อเสียงทั่วแผ่นดินของเรา ลุงจะเอาชื่อเสียงของมันนี่แหละมาเป็นตัวผลักดันให้หลานของลุงขึ้นเป็นใหญ่
หลานอยากจะรู้กันแล้วว่าแผนการคืออะไร
อยากจะรู้แผนลุงใช่ไหม
อยากรู้
ถ้าอย่างนั้นเอาหูมา
ตกลงนะลุงหากไม่สำเร็จแล้วก็เราทั้งสองจะได้เป็นใหญ่ด้วยกัน
ตามนั้นเลย ระวังไว้หมายกบฏก่อนที่จะหมดความหมาย ใครจะเป็นหรือใครจะตายเราไม่ใช่ฝ่ายตกต่ำเพื่อคำเราคุณที่พินา ถ้าอยากครองราชบัลลังก์
ร่างสร้างรัก ติดตามชมการแสดงรำนะ จากนี้พบกันลงจากลุงชาละวัน ยกหลังของต้อนรับน้องอัญรัตน์น้องชายผู้ใหญ่น้องเรื่อย พร้อมด้วยคุณ และก็น้องเอกวัฒน์ ทองบัว
นี่ตกดวงดาวโจร โท อากรและกระจายมาเกิดมาเป็นข้าอย่างฉัน ทุ่งบ้านตำบลให้ผมปนตะบัน บนไป หัวยางยิ่งใหญ่
ผมเป็นโจรปล้น ไปทั่วผมมีค่าหัวหลายหมื่นผมชอบคนฆ่าแล้วก็ข่มขืนบางคืนผมนี่ยืนกันไม่ไหว
น้ำที่ส่งราห่างไกล จะมีใครเป็นกันมี ว่ายังมีคนโอ้ต้องดี ไรความต้องผีแพ้ นี่คือขุนโจรใจร้ายเรามีเจ้านายทุกเลี้ยงผมชอบทำงานเสี่ยง ไม่เคยหลีกเลี่ยงไปไหน และที่ทรงส่งทุ่งเสือมีชายชาติเชื้อช่อชนเห็นกันไม่ได้นี่แหละมหาโจรสู้กันไม่สนวิ่งไก่ ผมปล้นทั่วทิศพอคิดประคับปนไปทั่วประเทศไทย
สวัสดีครับพี่ ไหว้พระเถอะเว้ย
สวัสดีครับพี่
กูขุนโจรตีทิ้ง เป็นขุนโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่หมายตาของไอ้พวกตำรวจน้ำดี และที่สำคัญกูนี่มีค่าหัวหลายแสนเลยด้วย
โอ้โหพี่เรื่องนั้นมันธรรมดาอยู่แล้วเพราะชื่อเสียงของพวกเราเนี่ยลือไปถึงหมู่บ้านตำรวจน้ำดีก็จ้องจะจับพวกเราเป็นธรรมดา
ก็ใช่เลยวะ
โอ้พี่จะไปกลัวพวกมันทำไมพวกเรามีนักที่ดีคดีเล็กคดีใหญ่เขาเก็บพวกเราหมดแล้วนะพี่
แต่ตอนนี้มึงคิดให้ดีลูกพี่ก็ไปสั่งงานเข้ามาทรัพย์สินเงินทองก็เริ่มร่อยหรอลงเต็มทีถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ด้วยพวกเราทั้งหมดก็คงอดตายกันแน่เลย
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่โจรอยู่แล้ว
แล้วเราจะทำอย่างไรนะพี่
เอางี้นะพี่
พี่
ออกไปปล้นเองเลยนะ
เฮ้ยปล้นที่ไหนแล้วฝนตกอย่างนี้นะ
เอาปล้นเขาดูข้างล่างเนี่ยก็ปล้น
เฮ้ย
ปล้นเขาไม่ได้หรอก
มึงปล้นเขาใครก็จะดูเราหรอก
แต่น่ารักจัง เอ้า
อ้าว
พี่
ถวายบังคมด้วยผู้เจ้าค่ะ
ฟ้าฟาดฟ้าขนองฟ้ากระพานและไอ้ฟ้ารั่ว
ไอ้ฟ้ารั่ว
วันนี้ที่กูมาหาพวกมึง
ผู้เจ้า
กูมีงานพวกมึงทำว่ะ
มีงานอะไรเร่งบอกมาเลยผู้เจ้า
เฮ้ย แต่บอกไว้ก่อนด้วย ถ้าหากว่างานนี้ พวกมึงทำสำเร็จแล้วก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยกัน
เป็นความจริงนะผู้เจ้า
ไอ้ความจริงว่า คือว่า ให้พวกมึงทั้งหมด ปลอมตัวเป็นขุนโจรกฤษณะ เข้าตีเมืองกษัตริย์ศรีรัตนา หากแม้ว่าใคร ตัดหัวกษัตริย์ศรีรัตนามาให้กูได้แล้วก็กูราชมานพจะมีรางวัลให้มันอย่างนั้น
รับได้เก้า
เดี๋ยวจะเก้าห้องเดี๋ยวเก้าพี่
นี่เป็นคำสั่งฟังปลาใส ที่สั่งมือนั้นจงไปกลางป่า ไม่ต้องห่วงพี่นี่เป็นคำสั่งฟังปลาใส ที่สั่งมือนั้นจงไปกลางป่า กูจับประเคนน่าจะเป็นจะฆ่าตัดหัวมันมารู้ไหม นี่ความกูคิดผิดชีวิตต้องพัง พวกมันมีหวัง ตายไว
เชิญพี่
ไอ้เสือ
และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับลิเกคนรอคนสวยระดับแห่งการ พระเอกดอกนี้หน้าเรือครับ ลุงว่าหล่อให้ผมต้องถือโอกาสขออนุญาตของ ขอบคุณครับ กราบคารวะให้กับพี่น้องด้านหน้าเวที และติดตามด้วยน้องพลอยพรทิพย์ นางเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับพี่น้อง
เดินทางติดตามกันไปนะครับ ฉากนี้ออกหลายชีวิตนะครับพี่น้อง และติดตามด้วยพระเอกขวัญใจเกาหลี ไอ้หนุ่มคนนี้คือพระเอกน้องปาน ลีน้องวิโรจน์รัศมีลาภ สีม่วงขวามือด้านโน้นพระเอกหน้าติดตามอีกคนหนึ่งพระเอกนักรำจากจังหวัดอ่างทอง น้องตัว หรือว่าน้องเสือโลไทย พร้อมด้วยนางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฉายาว่าองค์ตาคม หลักสาวของแม่คุณดวงแก้ว หลักสาวธิดาดวงจันทร์ พร้อมด้วยพระเอกน่ารักประจำเธอนะครับพระเอกน้องบอลจากบ้านผาตอ ฝากทีมบ้านน้องบอลไว้ด้วยนะครับทีมงานพระเอกน่ารักประจำเธอ ติดตามดาวได้
พระ จอมณี ศรีรัตนา มีกัน เรีย เคียงข้าง รู้ เราตา แต่คุณนาง ประทับอยู่กลาง ห้องโถง ธิดาสาว สวยสด อีกทางโอรสยุพราชทั้งสีสุเทพสีสุชา ดูบรรยากาศ แดกโร ประทับบัลลังก์รับรอง อยู่ ในท้อง พระโรง องค์สี สุเทพอยู่ข้างที่ เรารำ